ครับวันนี้พามาดูฟิโลแองเจล่านะครับ ตัวนี้ทำจำนวนได้ช้ามาก ช่วงผ่านมามันเย็นอากาศมันเย็นแล้วก็มีเชื้อราลงมาตามอากาศน้ำค้างหรืออะไรเงี้ยทำให้ใบเสียหาย เห็นบางคนที่แบบต้นใบไม่ฉีกไม่ขาดเลยอ่ะถือว่าเลี้ยงได้ดีมากเลยนะครับ ครับ เป็นไม้ต่อ นี่ครับ ใบมันขาดไปถ้าใบไม่ขาดจะสวยมากเลยครับ ตัวนี้เป็นแองเจล่าครับเอามาให้ชมกัน ตัวนี้ไม่มีจำหน่ายนะครับ คิวยาวมากครับ ต้องทำให้เพื่อนที่เล่นไม้กันก่อนครับถึงจะมีจำหน่ายครับต้องแบ่งๆสายพันธุ์กันไปก่อน เพราะตัวนี้มีเงินไม่ใช่จะซื้อได้นะครับเพราะว่า มันมีจำนวนน้อยครับ นอกจากจะมีสัก2ต้น3ต้นขึ้นไปถึงจะแบ่งได้ แต่นี่ผมติดคิวจะต้องแบ่งให้เพื่อนเพื่อนก่อน จำหน่ายครับมาให้ดูครับพอดีมาบ้านมาดูต้นไม้ มาลงกันดูเล่นๆครับตัวนี้แองเจล่านะครับ ถ้าใครมีตัวนี้จำหน่ายมีตัวด่างก็ เอาไปลงเปิดราคาดูก็ได้นะครับผมว่าตัวนี้คนหาเยอะ ครับ เผื่อจะมีขาย ในใบใหม่มากระด่างนะครับ ตัวนี้ด่างชัดนะครับ นี่เป็นต่อ ตัวนี้มันจะทำยาก เพราะว่าถึงรากเขาออกมาแล้วก็คือต้องมีตาเลี้ยง ถึงจะตัดได้เพื่อ จะไม่สูญพันธุ์ก็อย่างคืออย่างนี้ค่ะเนี่ยต้องมีตาเลี้ยง แต่ตาเขาจะไม่โตเพราะว่า จนกว่าจะแยกหน่อนี้ออก เขาถึงจะโตแต่โตมีก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีว่าจะด่างหรือเปล่า ตัวนี้ไม่ง่ายเลยนะครับ แต่สวยครับเป็นไม้ที่ผมจ้องมา 5-6 ปีนะบางทีในวงการเขาก็ต้องแบ่งกันให้ครบก่อน ถึงจะแบ่งออกมาได้ ใบเขาเท่เหมือนก้ามกุ้งนะครับ ใบจะเหมือนก้ามกุ้ง แต่ดูแล้วเหมือนไม้กางเขนคล้ายๆนะฮะ แต่สวยดีครับเป็นลักษณะเอกลักษณ์ที่สวยงาม โอเคสวัสดีครับตัวนี้เป็นฟิโลแองเจล่านะครับตัวนี้เป็น ไม้ตัวที่หายาก เป็น top ในของฟิโลเลย โอเคครับแบ่งกันชมครับสวัสดีครับผม